ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าป่าหาเห็ดกันนะคะ ตอนนี้ขับรถ เดินทางค่ะ ดูรอบๆสวย ดูธรรมชาติค่ะ สวยมากเลย สวยจังเลย โอ้ สวย ดูสิ บรรยากาศรอบๆ สองฝั่งข้างทาง ดูสิ สวยมากๆ ถึงที่หมายแล้วค่ะ จอดรถก่อนนะคะ ลงจากรถก่อนนะ แล้วก็ลงจากรถละ ดูบรรยากาศรอบๆเพื่อนๆ สวยมากๆ อู้ลงจากรถก็มาเจออันนี้อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย น่ารักเชียว ว่าที่จะได้ อะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าป่ากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะเพื่อนๆ ดู ป่า สวยงามค่ะ ไปค่ะ เดินไปกันค่ะ จะมีเห็ดไหมหนอวันนี้ เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกไปนะคะ ลมแรงจัง สวยงามค่ะ ดูป่ารอบๆ เจอเห็ดอะไรหนอ <laughs> อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ดอกเบ้อเร่อเลย อันนี้ไม่รู้จักก็ไม่กล้ากินหรอกค่ะ แต่ก็ไม่แน่จะอาจจะเก็บเอาไปเป็นตัวอย่างดูที่ว่ามันคือเห็ดอะไร แล้วก็มันมีเห็ดอันนี้นะคะ ที่มันขึ้นที่ขอนไม้เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้เหมือนเหมือนจะเคยเห็นเพื่อนๆบอกว่า กินได้นะคะ แต่ก็ไม่กล้าค่ะ ที่เขาว่า อืม เนี่ยค่ะ แต่ไม่กล้าเก็บ เพราะว่าไม่รู้จัก เดี๋ยวเดินไปต่อนะคะ เดินไปต่อ สามีเดินไปนู่นละ <laughs> เห็ดอะไรหนอ สีดำๆนี่ <laughs> มีเยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ สีดำ เยอะเลย มันคือเห็ดอะไรไม่รู้ ไม่กล้าค่ะ ไม่รู้จัก เราก็จะไม่เก็บกินนะคะ เห็ดอะไรเนี่ย อากาศหนาวมากค่ะวันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดทักซวมแต่ว่ามันแก่แล้ว แก่แล้ว ใช่ค่ะ เป็นเห็ดทักซวมที่เคยเก็บ แต่มันแก่แล้ว ก็จะเดินไปต่อนะคะ ไปตามล่าหาเห็ดค่ะ เห็ดอะไรเนาะ <laughs> ไม่รู้เห็ดอะไร <laughs> ไม่เอาค่ะ อ้อ ยังมีบลูเบอร์รี่นะคะนี่ นี่ค่ะลูกเบลอเลย ก็ยังมีอยู่เลยนั่น ดูสิ ดูเพื่อนๆ อืม ได้นิดหน่อย <laughs> ก็มีเยอะแยะเลย ไปต่อค่ะ นี่ เห็ด <laughs> แก่แล้ว อืม แก่แก่แก่ <laughs> เรามาช้า อืม อันนี้เห็ดอะไรหนอ ขึ้นเป็นกอเชีย ไม่รู้ใช่เห็ดอันหรือเปล่า ที่เขาบอกเห็ดขอนอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันเริ่มจะแก่แล้ว คิดว่าใช่นะ ต้องเอากลับไปศึกษา เพราะว่ามันขึ้นเป็นกอ แล้วสีก็ใช่เลย แต่ลองเอาไปศึกษาดูสิ ลองไปศึกษาดูว่าใช่ไหม อืม ได้อยู่หลายดอกอยู่ พอแหวกไปอีกก็เจออีกนะคะ เยอะเลย นี่ค่ะ มันจะขึ้นตามใต้ต้นไม้ ใต้ขอนไม้ เนี่ย ได้เยอะเลย มีอีกไหมหนอ อ้าวมีอีก มันจะเห็นอีกนะเยอะแยะเลย นี่ เห็นไหม นี่มันจะขึ้นที่ขอนไม้ เห็นไหมนี่เพื่อนๆ มันจะขึ้นที่ขอนไม้ นี่ เห็นนะ นี่เห็นไหมคะ ก็ดอกก็สวยนะคะ ใช้ได้ มันจะเห็นอีกนะ เห็นอีก อืม อันนี้ทักซ่วม ที่กินเหมือนไก่เหมือนหมูอร่อยค่ะ